สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาชมทางเสือผ่าน ละครนอกสายตา คว้าเรตติ้งสูงสุด ควรค่าแก่การรับชม เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้ว สำหรับละครแอคชั่นดราม่าทางเสือผ่าน บทประพันธ์ชิ้นเยี่ยมของผู้ประพันธ์ชั้นครูพนมเทียน บทโทรทัศน์โดยภูเขาของผู้จัดเจนใหม่เตอคหบดีกันจารึก ที่เรื่องนี้พ่วงตำแหน่งผู้กำกับการแสดงอีกด้วย มีรายชื่อของอ๊อฟชนะพลสัตยา กลับมาประกบคู่นางเอกสาวฮาน่าลีวิสอีกด้วย ทางเสือผ่าน ที่อาจไม่ใช่ละครฟอร์มใหญ่ ที่รวมทัพนักแสดงชื่อดังมากมาย แต่นาทีนี้ได้เรตติ้งสูงถึง 5.8 ซึ่งมากที่สุดในล็อตนี้ของละครทั่วประเทศ จึงนับเป็นละครม้ามืดที่มาถูกที่ถูกเวลา ขอบคุณแหล่งข้อมูล ข่าวบันเทิงที่นี่ .com ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมช่องครูไพวัลย์นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ